วันนี้จะมาทำกุ้งชุบแป้งทอดกันนะคะ ของที่จะใช้ก็มีกุ้งนะคะ ตรงนี้ 50 บาทค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ ไข่ไก่ค่ะ และเกล็ดขนมปังค่ะ มาแกะกุ้งกันนะคะ ไว้หางนะคะ จะได้สวย แล้วก็เอามันหัวกุ้งออกเลยค่ะ นี่แค่นี้พอ ขี้ออกค่ะ นี่นะคะ ทำอย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งทอดกรอบค่ะ ใส่น้ำเย็นหน่อยค่ะ เอาพอข้นๆ นี่นะคะ กะพอชุบกุ้งติดค่ะ เอากุ้งลงมาชุบค่ะ นี่นะคะ แล้วก็วางบนเกล็ดขนมปังนะคะ หมกไว้ก่อน เกล็ดขนมปังมันใหญ่ไปแล้วก็หยำเลยค่ะ มันเป็นฝอยๆหน่อย นี่นะคะ ขนมปังจับกุ้งแล้วนะ ต่อไปตีไข่ค่ะ เอากุ้งมาชุบไข่นะคะ แล้วก็ลงไปที่เกล็ดขนมปังค่ะ แล้วก็โกะ นี่นะ นะคะ ตัวนี้จะใหญ่หน่อย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอทอดเลยค่ะ ตั้งน้ำมันร้อนนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะใส่หมดเลยนะคะ มีกี่ตัวไม่รู้ 5-6 ตัว ก็ทอดจนเหลืองเลยนะคะ ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากัน เหลืองเอาออกก่อนค่ะ ใช้ได้แล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จานนี้ต้นทุนก็น่าจะอยู่ที่ 80 บาทนะคะ นี่ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ